<laughs> วงการพนันขันต่อเนี่ย
ครับ
ผีข้างบ่อนโอ้นี่มติชนต้องบอกผีข้างบ่อนบรรยายสรรพคุณให้ฟังว่า
อืม
บรรยากาศคึกคักสุดขีดวางเดิมพันกันหลายราคาหลายมุมเลือกเป็นต้นว่าแทงไม่ยุบไม่เว้นวรรคเป็นต่อครึ่งควบลูก แถมค่าน้ำฟรีให้อีกต่างหาก
<laughs> โอ้
ยุบไม่ตัดสิทธิ์เป็นต่อ2ลูก
โอ้ย
แทงร้อยรับเต็ม ยุบเว้นวรรคกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดเป็นรองอยู่2หูวางเท่าไหร่เจ้ามือรับเจียไม่อั้น
<laughs> สองหูเป็นไงอ่ะไม่
ว่ากันไปนะ
อืม
แหม มันน่าจะลุ้นกว่านี้นะ
อืม
อะไรมันจะ
เมืองไทยไม่ใช่ชอบลุ้นมากอ่ะเดาได้
คือธงฝั่งนู้นยุบธงฝั่งนี้ไม่ยุบอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
นะครับ
เดาได้เดาได้เดาได้
สำหรับท่านที่ได้ของรางวัลของที่ระลึกครับท่านโทษของที่ระลึก
ครับ
ประจำสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเสื้อยืด2ตัวถูกเสมอผิดตลอดนะครับคุณสมคิดศรีสะเกษ
ครับ
นะฮะ
กรุณาติดต่อกับคุณหนิงนะครับ 0847111941 นะครับภายในวันที่3ธันวาคมนี้นะครับ
ครับ ใส่พร้อมกันนะฮะ
นะ <laughs> กับภรรยาหรือแฟน
อ้าว ใช่ใช่ใส่พร้อมกันกับภรรยาหรือแฟนนะครับแต่อย่าแย่งกันนะฮะ
อ่า เว้นวะ เออ
แล้วก็พึงคิดไว้เสมอนะครับคุณสมคิดว่าภรรยาถูกตลอด
ครับ
เฮ้ยภรรยาถูกเสมอท่านผิดตลอดนะฮะวันก่อน
เออ ชีวิตจะได้ราบรื่น
วันเสาร์อาทิตย์ผมไปต่างจังหวัดก็ไปเจอ เพื่อนที่เขาเป็นเสื้อแดงเขาบอกว่านายไม่ต้องไปเอาใจพวกเสื้อเหลืองเขาหรอก
เอ้า
นายก็รู้ว่าเสื้อแดงอ่ะ ผิดตลอดเสื้อเหลืองเขาถูกเสมอ
เออ เออ
นายก็พยายามจะพูดว่าเสื้อเหลืองอ่ะเขาก็มี
ผิดตลอดด้วย
ผิดตลอดแดงถูกเสมอจิมมี่นายอย่าโกหกตัวเองโอ้โห เล่นอย่างนี้เลยผมก็โอ๊ยไม่ใช่ผมก็อยู่ตรงกลาง
เออ
ผมก็ต้องพูดอย่างนี้แหละอะไรเงี้ยก็คุณเพื่อนเป็นสีแดงคุณเพื่อนก็ต้องรู้สึกว่าแดงเนี่ยมันผิดตลอดเหลืองถูกเสมอแต่ผมไม่
ครับ อืม คุณเพื่อนที่เป็นสีเหลืองก็จะบอกว่าเขาอะผิดตลอด
เหมือนกันประชาธิปัตย์ถูกเสมอ
เออ <laughs> โอ้
ก็ดูละกันดิขนาด คุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยผู้ปั้นดินเป็นดาวเนี่ย
ฮะ ครับ
อุ้มกระเตงเด็กดองให้เป็นกุมารทองเนี่ย
อ๋อ
เป็นคุณสนธิก็เป็นอุปวิริยะภาคการเมือง
อ๋ออ๋ออ๋อเด็ก
เป็นพจน์อาโนภาคการเมืองเนี่ยนะ
พจน์อาโนอืม
ก็บอกว่าลบกับทักษิณให้จตุพรไม่ใช่เรื่องยาก
นี่
แต่การสู้กับวิญญูชนจอมปลอมพวกพูดสุภาพพูดเก่ง แต่ลับหลังทำจุดจุดจุดตลอดนี่เหนื่อยชิบ
อืม
นี่คุณสนธิพูดนะ
ครับเราไม่ได้พูดนะอืม
ผมไม่ได้พูดผมก็เอามาจากหนังสือพิมพ์เล่ากันขำๆไป
อะไร คุณสนธิไม่เหรอคุณสุเทพ
คุณสนธิไม่ใช่คุณสุเทพ
เออมันก็บอกคุณสุเทพไง
อะไรคุณสนธิคุณสนธิ
<laughs> อุ้ยตายเพราะว่าวง
อ้าวรายการเราถนัดแล้วเสียมๆเนี่ย
<laughs> ใจลาย
เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรนะ ได้รางวัลไปแล้วใช่ไหมฮะไอเด็กที่ระลึกแล้วของที่ระลึกประจำสัปดาห์นี้ก็เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมเสื้อยืดถูกเสมอแล้วก็ผิดตลอด
เออได้เลย เออ ครับ อ่าฮะ
นะครับหนึ่งท่านรับไปเลย2ตัวใส่พร้อมกัน
นะฮะ
นะครับ
กับภรรยานะครับหรือกับสามีก็ได้
ครับ ใส่พร้อมกันนะฮะใส่พร้อมกัน คือตัวติดกันแล้วใส่เสื้อลงไปนะครับเราไม่สามารถที่จะแสดงให้ดูได้
<laughs> เออ เออ
ส่วนวันนี้จะไปเที่ยวยโสธรขออนุญาตรับสายนี้ก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงพรกม 8
คุณลุงพรกิโล8
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณลุงพร
ครับ
กิโล 8นี่รามอินทราป่ะครับลุงพร
ผมแสดงความคิดเห็นหน่อยครับ เอาประเด็น เรื่องการยุบพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ครับครับ
ผมขอแสดงความคิดเห็นว่าเอาแทงไปเลย 5-1
ครับ
51
5-1
ครับ
เพื่อเป็นการแก้หน้า
ครับ
เป็นการแก้หน้าไว้ก่อนเอา
ครับ
เออ
5-1 ถ้า 60 เนี่ยมันจะน่าเกลียดเกินไป
อ๋อ
อ๋อตรง
เอา 5-1 ครับ
หนึ่ง
เพราะว่า พรรคนี้จะยุบไม่ได้หรอกครับเพราะว่าตั้งมาตั้งแต่สมัย
อ๋อครับ
อ่าฮะ
2489
อืม
ครับ
อะไร2488 89 นะ
อือฮึ
ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เป็นพรรคเก่าแก่ที่แอบอิงมาตลอด
อืม
อืม
แบบจริงมาตลอด
ใครจะไปกล้ายุบเล่า
ใครจะไปกล้ายุบ
เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เป็นพรรคที่ตั้งขึ้นมาเพื่อหลอกลวงโลกเขาว่าเป็นประชาธิปไตย
อืม
เพื่อให้โลกเขารับรู้ว่าประเทศไทยนี้เป็นประชาธิปไตยแล้วแค่นั้น
ครับ
เออ
เอง
อือฮึ
ครับ
ไม่มีการบริหารจัดการอะไรที่ดีไปกว่า พรรคอื่นหรอก
ครับ
อืม
แต่ว่ามันมีอำนาจที่ ยิ่งใหญ่
อืม
อืม
คอยให้การสนับสนุนอยู่
อืม
ใครจะไปกล้ายุบเล่า
อืม
<laughs> แล้วลุงพรคิดว่า ประชาธิปัตย์เนี่ยสมควรถูกยุบไหม
อะไรนะครับ
คิดว่าประชาธิปัตย์เนี่ยสมควรถูกยุบไหมครับ
โอ้ยมันสมควรจะไปตั้งนานแล้ว
สมควรไปตั้งนานแล้ว
ถ้าประชาธิปัตย์ไปตั้งนานแล้วป่านนี้ประเทศไทยเจริญกว่าญี่ปุ่น
โอ้โห
โอ้โห ขนาดนั้นเลยอ่ะ
เจริญกว่าญี่ปุ่น2 เท่าเลย
แม่ อืม
อ๋อครับ
เพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยมันมีมากกว่าญี่ปุ่น
อืม
ครับ
ตั้งพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาเพื่อหลอกลวงโลกเขาเท่านั้นเองว่าเป็นประชาธิปไตย
อ
อืมื
ม ครับ
เพราะต้องการให้โลกเขามาคบกับประเทศไทยตั้งพรรค Democracy Party เนี่ย โลกเขาก็เข้าใจว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยแล้ว
ครับ
ครับ
ถึงได้มาคบค้าสมาคมด้วย
อืม มา
สรุปแล้วว่าผมว่าไม่ยุบโดยเด็ดขาด
51 ครับผมโอเค
ด้วยอำนาจอะไรก็แล้วแต่ที่มันสิงอยู่ที่พรรคนี้
ครับ
มีมากมายมหาศาล
ครับ
โอเคขอบคุณครับลุงพรขอบคุณฮะ51ฮะ51
ม8ส่วนใหญ่ก็เรียกรามอินทรากม8
ไหมกม 8 อ่ะ
น่าจะอยู่ตรง วัดคูบอน
เรื่อง
เราเที่ยวกัน
การวิเคราะห์ถึงผลคำวินิจฉัยเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าน่าจะออกมา3แนวทางเนี่ยคือว่า
อย่างแรกหนึ่ง
ไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์
อ่า
เนื่องจากกระบวนการยื่นคำร้องของกกตเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
โดยเฉพาะประเด็นขั้นตอนการพิจารณาเรื่องดังกล่าวของนายทะเบียนพรรคการเมือง
อืม
นะฮะที่ไม่ปรากฏว่านายทะเบียนพรรคการเมืองมีความเห็นเสนอให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์ก่อนเสนอขอความเห็นชอบจากที่ประชุมกกต
ครับ
นะครับอันนี้ข้อหนึ่งนะฮะ ส่วนอันที่สองเนี่ย ก็คือข้อแรกนี่คือไม่ยุบ
อืม
นะเนื่องจากว่าทั้งหมดเนี่ยมัน
ไม่
ไม่ชอบตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่แรกที่กกต.ยื่นมายุบเนี่ยนะอันที่สองวินิจฉัยให้ยุบโดยเพิกถอนสิทธิกรรมการบริหารพรรค5
อ่าอ่าอ่า อ่า
ปี
อืม
ตามที่นายทะเบียนพรรคการเมืองเสนอมาจำนวน49 คน
โอ้โห
หากเป็นเช่นนี้ก็ต้องดูว่าศาลจะตัดสินกรรมการบริหารพรรคตามประกาศของนายทะเบียนพรรคการเมืองชุดใด
ครับ
มี หลายชุดมี2ชุดเนี่ยนะครับว่าใครจะโดนบ้าง นะครับ อันที่3คือวินิจฉัยให้ยุบพรรคแต่เพิกถอนสิทธิเฉพาะกรรมการบริหารพรรค
อืม
ที่รู้เห็นเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
อืม
ซึ่งรายงานว่าขณะนี้ตุลาการที่ร่วมเป็นองค์คณะทั้ง6คนเนี่ยนะฮะ ก็พร้อมที่จะแถลงลงมติได้ทันทีมีการวิเคราะห์ว่าตุลาการจะพิจารณาในประเด็นข้อกฎหมายเป็นหลักจึงเป็นไปได้มากว่า
อืม
ผลคำวินิจฉัยออกมาเนี่ยพรรคจะไม่ถูกยุบ
อืม
เนื่องจากกระบวนการยื่นคำร้องของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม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 
เขาก็กลัวว่าถ้ายุบปุ๊บ ก็จะเกิดปัญหาจัดตั้งรัฐบาลใหม่
อ่า
จับขั้วการเมืองใหม่ส่งผลต่อสถานการณ์ของประเทศ
ใช่ ใช่
อ๋อ ก็เป็นซะอย่างนี้ไป นะฮะแล้วจะลุ้นไหมเนี่ย
ผมรู้อย่างเดียวถ้ายุบแล้วอ่ะสสที่เหลือ ไปอยู่พรรคไหน
เขาก็ไปอยู่พรรคเขาก็ตั้งพรรคใหม่สำรองเขาก็ไม่เห็นตั้งนะเพราะเขาคงมั่นใจว่าไม่ถูกยุบ
อ๋อ นี่เห็นบอกว่ามีคนไปรอหน้าพรรคอะไรนะไทยอะไรนะ
ไทยเลยฮะ
ชื่อพรรคใหม่ของประชาธิปัตย์อ่ะ
เขาตั้งเลยเขายังไม่ตั้งเลย
ไม่มันมีอยู่ พรรคไทยเข้มแข็ง
เขายังไม่ตั้งเลย
มันมีคนไปตั้งชื่อพรรคนี้แล้วชื่อไทยเข้มแข็ง
ก็ต้องรู้ต่อไปไปเที่ยวก่อนครับ
นะ
วันนี้ไปเที่ยวยโสธรนะครับ
อืม
ยโสธรเนี่ยก็ห่างจากกรุงเทพ531
สุธร
กิโลนะครับ
เสียงสะดุดเลยฮะ
สัญลักษณ์ประจำจังหวัดก็ภาพสิงห์2ตัว
อืม
หันหน้าเข้าหาพระเจดีย์และมีดอกบัวอยู่ใต้ฐานนะฮะ
ครับ
สิงห์2ตัวหันหน้าเข้าหาพระเจดีย์ดอกบัวอยู่ใต้ฐานต้นไม้ประจำจังหวัดก็ต้นกระบากนะครับ
อืม
ต้นกระบากเป็นงี้นี่เอง
นี่เหมือนต้นยางเลย
ไม่รู้เหมือนกันต้นกระบาก
เนี่ยลูกมันลูกเหมือนลูกยางเลยอ่ะ
คำขวัญนะฮะบั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวานผ้าขิด
อ๋อ
แหล่งผลิตข้าวหอมมะลินะครับ
อ๋อ
สถานที่เด่นก็โบราณสถานดงเมืองเตยบ้านสงเปย ภูถ้ำพระวัดมหาธาตุสวนสาธารณพญาแถนธาตุกล่องข้าวน้อยหมู่บ้านทำหมอนผ้าขิด
ครับ อืม
หมู่บ้านหัตถกรรมสีฐานพระธาตุกู่จาน
ครับ
รอยพระพุทธบาทจำลอง ไปเที่ยวกันได้ยโสธร
โอ้บ้านนี้สวย
ผมเคยแวะไปพระธาตุกล่องข้าวน้อย ที่เดียว
ของดีประจำจังหวัดนี่คุณหม่ำจกมก <laughs> ยำยโสธร
นะก็จะลงสสหรือเปล่าคุณหม่ำเนี่ย
ไม่รู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณเพชรสมุทรปราการเชิญครับคุณเพชรครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ผมว่าไม่น่าจะถูกยุบนะ
ไม่น่าจะถูกยุบ
ไม่น่าจะถูกยุบ
แล้วสมควรถูกยุบไหมครับ
เส้นใหญ่ก็เส้นใหญ่อยู่แล้วใครคุมก็รู้อยู่
รุ่นใหญ่ ไม่แล้วคุณเพชรคิดว่าสมควรจะถูกยุบไหมล่ะครับ
ถ้าดูตาม น่านะ
อืม
นะฮะ
เพื่อเป็นมาตรฐานที่ว่ามันน่า
อ่า
อืม
เพราะว่า
ครับ น่าจะถูกยุบ อืม แต่คิดว่าไม่ถูกยุบ
แต่ผม
ใช่ไหมฮะ
ฮะ ว่าไงครับ
คือคุณเพชรเนี่ยคิดว่าสมควรจะถูกยุบ
ครับ
และคิดว่าศาลตัดสินให้ไม่ยุบใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็คิดว่าคะแนนมันจะออกมาเท่าไหร่ฮะ
ถ้าผมมองอย่างนี้ถ้าสมมุติว่า
ครับ
ผมอยากถามกลับคืนไปหน่อยว่า
อืม
สมมุติว่าคดีเดียวกันเนี่ย
อืม
ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวนี้มีเหลือ6 คนใช่ไหม
ครับ
ไอ้เนี่ย ถ้าเกิด3-3อย่างเงี้ยผมอยากถามหน่อยว่าเอ๊ะ คดีเดียวกันรัฐธรรมนูญเดียวกันกฎหมายเดียวกันทำไมเขามองต่างกัน
อืม
เอ๊ะ ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราจะมาไอ้ที่ว่าไอ้ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน
อืม
ครับ
ผมถามย้อนกลับไปอย่างนี้นะ
ครับ
เหมือนอย่างที่ว่าของคุณทักษิณอะไรนะ4-5หรืออะไรนะ
อือฮึ
อืม
ไอ้เดียวกันกฎหมายเดียวกันความผิดอันเดียวกัน4 คนบอกไม่ผิด อีก 5 คนบอกผิดใช่ไหม
อืม อ่า
มันผมแล้วมองผมเลยดูว่าเอ๊ะ มันยังไงกันเนี่ย ไอ้เรื่องความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน
อ่า
อืม
ความยุติธรรมอยู่ตรง5 คนหรือว่าความยุติธรรมอยู่ตรง4 คน
เออ
ใช่ไหมอีกอย่างตรงนี้เหมือนกันถ้าเกิดมาเอา4-2อย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
แล้วใครคือความยุติธรรม
อืม
ไอ้4 คนใช่ไหมล่ะ
ครับ
อะไร2 คนล่ะครับที่บอกเขาบอกว่าไม่ผิดล่ะ
แพ้เขาไหมครับเสียงข้างน้อย
เสียงเอาแพ้ไงเสียงข้างมากเสียงข้างน้อย
<laughs> ประชาธิปไตยครับ
<laughs> ก็นี่แหละ ที่อย่างนี้มันผมว่าเขาก็เรียนมาเหมือนกันกฎหมายอันเดียวกันแล้วทำไมเขามองต่างมุมกัน
ครับก็มีคำหนึ่ง
แล้วเรา จะมาเอ้ยถ้าเกิดมีคนเดียวอย่างเงี้ย
อืม
เกิดมีคนเดียวนะ ไอ้คนเดียวที่กลับ เป็นคนที่เห็นด้วยว่าผิด
ครับ
ไอ้จำเลยก็ซวยไปใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดมีผู้พิพากษาคนเดียวกลับมองว่าไม่ผิด
อ่า
จำเลยก็ได้ผลประโยชน์ไปเอ๊ะอย่างนี้มันก็ยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนอะผมอยากถามอย่างนี้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ถ้ามองดีๆนะผมว่าเอ้ยไอ้กฎหมายบ้านเรานี่มันยังไงกฎหมายเรียนมาด้วยกันเหมือนกัน ความผิดอันเดียวกันแต่มองแล้วมองออกว่าเอ้ยคนนี้ไม่ผิดแล้วเขาเอาอย่างไรเขาทำไมไม่ปรึกษากันว่าเฮ้ยมันผิดก็ผิดด้วยกันอย่างนี้ก็ว่ากันอย่างนี้มัน มาออกมาเป็น4-5 3-3อย่างนี้มันโอ้ผมว่ามันไม่ใช่แล้วแหละถ้าพูดถึงว่านะคือ
อืม อืม ครับ มันเป็นหลักการนะครับคุณเพชรหลักการก็
กระบวนการยุติธรรม
อืม
คือก็ต้องลงมติ ใช่ไหม
ก็ใช่อยู่ครับแต่ว่าถ้าผมมองแล้วมัน
อืม
ถ้าเป็นคนบ้านชาวบ้านอย่างเรานี่มัน
ครับ
มันคิดไม่ออกเลยว่าเอ๊ะ แล้วความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน
นะโอเคครับทำใจครับทำใจ
ครับและอีกอย่างหนึ่งขออีกหน่อยได้ไหม
ว่าไงฮะ
ผมอยากให้โละ นักการเมืองปัจจุบันโละให้หมดเลย ใช่ไหมฮะ
โละ
ทำให้ประเทศบ้านเมืองนี่มันแหมมัน
ผมก็อยากโละ
โละไปไหนฮะ
โละ
<laughs> โละ
ห้ามเล่นเลยครับ
อ๋อ
เป็นมาสมัยแล้วก็พอนั่นแหละไม่เหมือนเลยไม่เหมือนญี่ปุ่นไม่เหมือนเกาหลีประเทศเขาพัฒนาเลยเขายิงมาตูมเดียวสองตูม
ครับ
อะไรไอ้เกาหลีเหนือยิงมา170ลูก
อืม ฮะ
เกาหลีใต้ยิงไป80ลูก
อืม
พลเมืองเขาบอกว่าคุณตอบโต้น้อยไปเขาลาออกเลยเขาบอกเขารับผิดชอบ
อืม
อ่า
ไทยเรานี่นักการเมืองโอ้โห ไม่ได้เชื่อเขาเลยอ่ะผมว่าเนี่ย
สปิริตไง
ถ้านักการเมืองชุดปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะพรรครัฐบาลหรือว่าไอ้ ฝ่ายค้านนะ
อืม
ถ้าโละได้ครับให้มันไปทางอื่นนะและคนอื่นเขาคนที่เขาตั้งใจมา ทำให้บ้านเมืองจริงๆอ่ะไม่ได้มาหาเกียรติหาเลยอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะบ้านเมืองเราจะเจริญกว่านี้เยอะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะคุณเพชร
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นักการเมืองก็ไม่ใช่บ้านนะมันก็โละลำบาก
อืม อืม
<laughs> ไม่ใช่บอกมันไม่ใช่วอลเปเปอร์นี่เปลี่ยนเบื่อลายใช่ไหม
เออ พอโละ เออ
ก็โละ
โละ
เหมือนกับมันไม
นักการเมืองที่โดนโละก็เอาลูกหลานลูกเมียขึ้นมา
่ใช่ผ้าม่านนี่
อืม
คือเบื่อก็โละหรือผ้าม่านทำไม่ดี บังแสงไม่พอก็โละคือนักการเมืองก็เป็นคนนะฮะ
ม่านไม่บังแดด ครับ
แล้วมันก็คงเขาก็คงมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเพียงแต่ว่า
อืม
ตอนนี้ทุกสังคมทุกหน่วย ธุรกิจทุกหน่วยภาคทุกหน่วยอาชีพเนี่ยมันมีทั้งคนดีและไม่ดี
ฮะ
พูดให้ดูดีไปงั้นนะฮะ <laughs> มันก็มีทั้งคนดีและไม่ดีใช่ไหมก็จะทำไงให้คนดีได้มาบริหารบ้านเมือง
เออ ครับ
แต่ก็ทำใจไปครับ ทุกอย่างมันก็เดินเดินไปตามเวลาบางอย่างมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ภายในวันเดียว
อือฮึ
นะครับก็ต้องทำใจไปแล้วก็จะเย็นๆ